สวัสดีครับ อยู่กับผมเกมแล้วก็น้องนนท์นะครับ และน้องอะไรครับ
ติงลี่ครับ
อะไรนะ
ติงลี่
ติงลี่ โอ้โห
พูดช้าๆแล้วก็ชัด
วันนี้มั่นใจไหมจะมาเป็นลูกน้องพี่เนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมโอ
นี่ไอ้ดูนี่นี่
้ดู ทุกคนดูเห็นไหม
อุปกรณ์เขาพร้อมอ่ะ
อุปกรณ์พร้อมครับผม วันนี้มารับงานพิเศษนะครับผมจับตุ๊กแกนะครับ หลังจากที่มีป้านะครับผมบอกว่าให้ผมมาจับตุ๊กแกวันนี้ก็รับงานเสริมนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่นี่ฮะเขาเป็นกระท่อมปลายนานะครับผมปกติเขาจะมานอนอยู่ตรงนี้ แต่พอดีมี ตุ๊กแกครับผมมาอาศัยอยู่
เขาก็เลยไม่กล้านอน
เขาเลยไม่กล้านอน แล้วเราก็
หนีไปแล้ว
มาบอกให้ผมมาช่วยจับออกให้หน่อยนะครับผม แล้ววันนี้ก็มีนี่มี
มือจับ
มือจับครับผมมือโปรเลยมือโปรนี่อุปกรณ์พร้อม
ดูสิดู
นี่ อันนี้คืออะไรครับ ห่วงเขาเรียกห่วง
ห่วง
ห่วงจับตุ๊กแกนะครับผม ไม่รู้ว่าคนจับจะวิ่งก่อนหรือว่าตุ๊กแกจะหนีก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ เราเห็นว่าตุ๊กแกนะครับผมอยู่ในผ้าห่มนะฮะทุกคน
นู่นนะครับตรงนู้น
ไอ้ขึ้นดู
น้องมิกมาดูนี่ก่อน น้องมิกเห็นไหม
น้องไม่เชียร์
น้องมิกเห็นไข่ตุ๊กแกไหม
เห็นครับผม
นี่ฮะ อันนี้คือไข่ตุ๊กแกนะครับ ที่เขามาวางไข่เอาไว้นะ ตรงข้างฝาเลยนะครับ ปกติเขาก็จะ ป้าลุงเขาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้นะทุกคน แต่เนื่องจากตุ๊กแกอยู่ในตรงนี้นะ ก็เลยไม่กล้ามานอนนะครับผม
นี่ครับผม
วันนี้ผมจึงต้องมาจับออกนะครับผม บอกก่อนค่าจับตุ๊กแกตัว100 บาท
โอ้โห
แล้วก็เขียดตะปาดตัวละ50 บาท งูเหลือมงูหลามจงอางงูเห่าตัวละ
ตัวละ 500 บาท
1,000 บาทนะครับผม
โอ้โห
เขามุกตายแล้วนะ
ประมาณนี้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็โอนเงินมาค่ารถค่าตั๋ว แล้วเรามีทีมงานคุณภาพด้วยไง
นี่
เมื่อไหร่จะเริ่มจับครับเนี่ย
อันนี้ เรา
มันกลัวอยู่
ต้องทำใจก่อนพูดตอนนี้ให้น้องทำใจก่อน
ลองปื๊ดดูนี่
มา เดี๋ยวนะ
ก็ไอ้มันบอลลูดอ่ะ
เดี๋ ยวแป๊บนึงนะ
ใจเย็น
มันไม่รูดเนาะลวดอะ
ไอ้
ใช่
ลวดของเรามันแข็งไปนิดนึงนะ
กดคอมเลยกดคอมมันเลยเหรอ
นี่ถือว่าเขาไม่ดุนะทุกคน ถ้าดุนี่เขาจะขู่ไปแล้วนะ
เออ ไอ้ตัวนี้บ้าปากเลย
นี่เขาไม่ดุนะครับ
อาปากนี้ ถ้าเราดีลูก
ลวดของเรามันแข็ง
มันไม่รูดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาไม่กดนี่ จะมือเปล่าจับเลย
แล้ว ลวดมันแข็ง
มือจะไปไหน
มา
นั่นเลยจับไง
เออ เออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่มิก เอาไอ้เอาอีกอันหนึ่งมาเหรอ
โอ้ยไอ้มันติด
เดี๋ยวค่อยๆดึงเขาค่อยๆดึงเขานะ
เท้าเขาหนาไอ้นี่
ไอ้เอาไม้กินก่อนดู
เห็นไหมคุณเชื่อเขาตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว
โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งตัว
เอาจับดู
มือโปรเขาจะจับนี่เห็นไหม
ถ้ามันมีสามตัวตัวใหญ่นะต้องให้แต่นะ
มันมีตัวสองตัว มีสองตัวนะครับ
มันนะ
จับมันเราขอจับเขา
ค่อยๆนะครับจับเข้ามาเบาๆนะฮะ
ระวังสังกะสีนะ
จับเขานั่นแหละ
อย่าปล่อยนะติงลี่ โดดได้นะ
ได้แล้ว นี่ฮะมือโปรของเรา
เป็นไงล่ะ
ได้แล้วทีมงานคุณภาพนะครับผม
คุณภาพมากเลย
คุณภาพตอนนี้เราก็
เฮ้ย
ใส่
เนี่ยกัดถึงก็
กัดดิเขาก็กัดสิธรรมชาติของสัตว์
เอาเจียกออกก่อนติงลี่
เชื่อกัน
เอาเจียก
จับแน่นๆนะจับแน่นๆนะ
ค่อยจับออกครับ
มันเหม็นจับหาง
เอาหางลงไม่ใช่ปุ่ง
แล้วก็จับใส่นะฮะ
แล้วก็ดึงไว้
โอเคได้หนึ่งตัวแล้ว นี่ทีมงานคุณภาพ อยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่อยู่เพ่
อ๋อตรงนี้ จับได้ไหม
มองหน้าทำไม
จับไม่ได้
มันขึ้นมานี่
ขึ้นมาแบบไม่ได้ดันหมาย
มันขึ้นมาได้กะ
บอกขึ้นบอกขึ้น
เดี๋ยวนะ
ไอ้ตีนมันไอ้เฮ้ยสองตัวพุ่น
ฮะ
สองตัวมันเข้าสองตัว
รอด้วยเหรอ
อยู่นี่อีกตัวนึง
อุ้ยนี่ตัวนึงนี่
มันมีสามตัว
ไล่เลยมาไล่
เนี่ย
เฮ้ยอยู่บนพี่ไอ้
แม่งมีสองตัว
อ่ะอันนี้ก็ได้ครับ
นี่เนี่ยเออ
ตรงไหน
หันหัวมันอยู่ ได้ไหมเนี่ยจะได้
ดีนะเอาทีมงานมา
อุ้ยตัวนี้ดู
เอาทีมงานมาครบทุกคน ไม่งั้น
ดูไอ้
ไม่งั้นจับไม่ได้นะเนี่ย
นี่อยู่หลุมนี่
จับไม่ได้นะ เดี๋ยวเขามานอนห้างไม่ได้นะครับ ผมอุตส่าห์บอกเจ้าของห้างเขาบอกแล้วจับได้นะครับ ผมเอาให้หมดทุกตัวนะครับ
เห็นกันนะ
ติดมองไม่เห็นหรอกขึ้นมา
ช่วยๆกันครับ เดี๋ยวจะได้เสร็จงาน
ได้รับตังค์ด้วยกัน
ใช่ ไหน
หัวไอ้นี่ มึงจะดู
โอ้ยเอากัด
เขาแล้วเขาแล้วได้ดึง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 ได้แล้วเออโอเค
ได้เลยมาก่อนตัวนี้
โอเคค่อยๆดึงเขาค่อยๆดึงเดี๋ยวเขาบาดเจ็บ
รีบระวังนะตัวหันดูนะ
ค่อยๆดึงเขามา ค่อยๆดึงเขาครับมานะเดี๋ยวพี่ช่วยดึงค่อยดึงเขาอันนี้หักออกไปเลยเนี่ย
ทีมงานคุณภาพจริง
นะครับจับได้ไหมตัวเอง
มันน่าจะดู
ค่อยๆจับเอาผ้าจับหัวเขา
สามชั้น สองชั้นละเออ
เขาจะบาดเจ็บดึงเกินนะฮะ
เออจับ
มันติด
โอเคค่อยจับเขาดึงมานะฮะโอเค
ได้ไหม
ได้
โอเคได้อีกหนึ่งตัว
ตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ
อย่าติดอย่าจับอย่าจับ
เฮ้ย
ไอ้ไฟมันจะลงมานะ
เฮ้ย
โอเค
ไหนดูด้วยขอดูหน่อย
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่
ใหญ่กว่าตัวตะกี้อีกเอาหัวลงเอาหัวลง
ไหน
นี่เห็นตัวหนึ่ง
กัดมันกัดมันกัด
จับหมดเลยเขาเนี่ยติดหมดเลย
ทีมงานคุณภาพ คุณภาพอะ
เอาไปกัด
บ้าบอกไอ้ฝาบ้านเขา
ฝาห้าง
โอเค
มันกัดอ่ะ
คนต้องเคลียร์
ค่อยจับหัวเขา
กัดบ่ปล่อยเลย
นะเอาอันนี้เคลียร์ก่อนมัน
ค่อยจับหัวเขา
ไม่น้อยๆกว่านี้ ปุ่นเอาไปไหน
มันกัดบ่ปล่อยเลยนั่น
ได้2ตัวแล้วนะครับผมกล่าวว่ามี2ตัวนะตอนนี้มี3 ตัวนะครับอ่ะ
มีสาม หลบอยู่ตรงซอกนั่นตัวนึง
น้องนนท์จับให้พี่นะครับผมต้องมิกใจเย็นนะครับผม
โอ้โหหุยโอ้โห กัดไม่ปล่อยเลยอ่ะ
มองตาเป๋วเลย
นี่มือเปล่าด้วยมือโปร
เขาไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวจะทำเขาเดี๋ยวเขาเจ็บบาดเจ็บ
ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวนั่นปะ ตัวใหญ่กว่าประมาณนึง
เท้าเขาจะเหนียวมากเลยนะทุกคน
ไอ้ห้ามทำบุญนะ
ใช้ปีนป่าย
ไม่ใช่ฟัง
จับได้ตอนนี้เราจับได้แล้วนะ2ตัวที่2ครับผม
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
หัวลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับดีๆนะไอ้มันปุ่งขึ้นมานะเอาหางลง
นะ
อย่านะ
นั่นไง
เอาไปสิไอ้แซ่ เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยคนนั้นจับมิกจับ
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าหูเดิมไปแล้ว
ฮะ
เข้าหูเดิมนี่
ได้ไหม
ไปแล้วเฮ้ยขึ้น เฮ้ยขึ้นไปแล้วปุ่น
ไหน
ปุ่น
ไหน
ปุ่นนะเห็นหัวก็
ไหน
ดอกไม้น่ะ
ไหนไปไหน
ผมไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนี่
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 
เอามาให้หน่อย
เอานี่กล้องเลย
ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
กล้องเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออไม่เป็นหยังมาติดแล้วมันก็มันนะเออนะ
คุณจะเลี้ยวกลับมาทำไมครับ
เดี๋ยวกล้อง
<laughs> จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เอาไม่นั่นหูดเขาเออนะเออนะเอ
<laughs>
อนะ
เออ ได้แล้ว
โอ้ย ทีมงานคุณภาพวิ่งวุ่นเลย
ผมบอกแล้วคุณภาพจริง
ทีมงานคุณภาพ แน่นอนจริง
<laughs>
ทีมงานคุณภาพของผมนี่แน่นอนมากเลยทุกคนนะ
Very good
ดูจากสภาพไปก่อน ดูจากสภาพก่อน
เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันรุดนะไอ้
มันจะรู้แล้วนะ
ดูจากสภาพก่อนนะทุกคนนะ
โอ้โห
ก่อนที่จะจ้างนะครับ
<laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะ อีกหนึ่งตัว
ไม่ได้จะหมดเนี่ยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวหลุดในเนี้ย
มันจะกัดมือเราน่ะ
ไม่กัดหรอก จับดีๆอย่าให้มันปุ้นออกมาไอ้ตัวนั่นนะ
เอานี่คอมลงหัว
ดูพ่อมเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวใหญ่อ่ะ ตัวนี้ใหญ่
ไอ้บอกกลัวก็ไอ้
กลัวดิใครไม่กลัวบ้าง
กลัวไม่กลัวแต่กลัวโดนกัด <laughs> โอเคได้2ตัวแล้วอีก1ตัวครับผม นี่
อือหือ
ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็ตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็กกว่ากันเยอะ
ไม่ไปไหนเต็งนี่ไม่ไปเลย
ทีนี้
บอกไม่มันพุ่น
<laughs> อ่ะอีก1ตัวครับผมเดี๋ยวได้เสร็จภารกิจเดี๋ยวเราจะได้เอาเข้าไปปล่อยที่อื่น
ต้องไปนั่งแถวฝั่ง
เอาไปตรงนี้กันนะฮะ
หายมือสุกนะไอ้ <laughs> เขากัดไม่ปล่อยเลยนะ
นี่นน ดูพี่มิก นี่ทีมงานของเรา
ดูใส่กางเกงอะทีมงานคุณภาพ
<laughs> จะดับ
เขาดูเขาใส่
อย่าไปแกล้งเขาเขาทำงาน
ลงไปแล้ว
จาดับ จาดับ
เห็นหัวแล้วไอ้
อันนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว พอได้ไหมมาลงมาแล้วลงมาแล้ว
บนฟองบนโดนบนโดน
เฮ้ยไอ้มันออกมานี่เร็ว เอาใส่หัวได้ไหม
มันบนโดนเนาะ
ได้ไหมคล้องเขาได้ไหม
มันแคบ
แคบใช่ไหม
นะมัน
แล้วเอามาทำห่วงใหม่ทำห่วงใหม่ห่วงมันใหญ่เกิน
ไอ้อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์
ใจเย็นนะ
อย่าเพิ่งเคลียร์
เราห่วงกันเกินไปเยอะ
อ๋อจะได้เห็นหัว
โอเคได้ไหม
ได้ไหม
คล้องแล้วก็ดึงลงมา
เกือบได้ละ
เห็นหรือเปล่า
มันขยับไปพูดเห็นละ
โอ้โห
คุณมิกคุณก็เขี่ยลงมาดิ เออน่ะ ตัวนี้ตัวเล็ก
อยู่ไหน
เอาโอเคโอเคดึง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 จับ
เอ้ ยเฮ้ย
จับเลยป่ะ
โอเค
เข้าใจว่ะ
โอเค
ลูดลงไปตรงคอลูดลงไปตรงคอ
จับหัวได้ไหม
จับหัวไอ้จับหัวเดี๋ยวถือกล้อง
จับหัวได้ จะเขาจับได้ มือโปรเขาโปรแล้วนี่ได้แล้วครับผม
เป็นไงล่ะคุณภาพ
ตัวที่ 3โอเค เราจับได้แล้วนะฮะได้3ตัวนะครับผมตอนนี้ก็โอเคครับ กระท่อม มาอยู่ได้แล้วครับผมป้า300 บาทนะฮะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จับมาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยขึ้นต้
หลังมันยังวะ
นตาลนี้นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวครับเราจะปล่อยขึ้นต้นตาลนี้เลยนะครับ มาใกล้เลยฮะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ปล่อยเขาไปเลยนะฮะนี่ได้มา3ตัว ปล่อยไว้ต้นไม้เลยนะครับ
แล้วไม่ยังไง
นั่นแหละเดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวเขาเข้าไป โอเค
ก็จะจับได้
ผมจับได้ครับทุเรศ
30-40 นาทีครับ
ทุลักทุเล มือโปร
หลุดด้วยมีหลุดด้วย
นี่แหละครับ จะจ้างไปจับก็ดูในคลิปเอานะ
คิดดีๆนะครับทุกคน
ทีมงานคุณภาพครับ
งานคุณภาพหรือเปล่า ไม่
คิดดีๆนะครับ
นานที่เราจับไงครั้งก่อนก็ไปจับที่บ้านเขาทีนึงอันนั้นได้2-3ตัวเลยนะ
เฮ้ยตัวนี้สีสวย
อันนี้ตัวใหญ่นะครับผม
ตัวผู้ ตัวผู้หรือตัวแม่ก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ โอเค
ดุ
เอาแว้งกัดด้วย
ดุด้วยครับทุกคน
ต้องคือมันกัดมาตัวไหนกัดเจ็บมั้ง
<laughs> ดูต้องระวัง เขากัดถ้ากัดเขาจะ มันไม่ปล่อยอ่ะ
ฟ้าผ่านู่นเลย
ใช่ปล่อยยาก โอเคครับผมเป็นไงฮะนี่โอเคทีมงานของเราเป็นไงครับผม สุดยอด
ครับ
สนุก
ครับสนุก
โอเคครับ
<laughs>
ไม่ใส่รองเท้าเลยนะ
<laughs> นี่ไงครับคุณภาพอะฮะโอ้
ลืม
รองเท้าไม่ใส่นะครับทุกคน
โหสุดยอด
เวลีกูดมากเลยอ่ะ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราทั้ง3คนแล้วก็น้องมิกมือกล้องก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม งดดราม่านะครับผมว่าคลิปนี้เขาจ้างมาจับให้ออกจากกระท่อมนะครับผม
<laughs>
แล้วก็จะมาปล่อยต้นตาลนะครับ โอเคครับผมเราทั้ง4คนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้เข้าไปแล้ว